โอเค วันนี้จะมาดูอัปเดตแมป Brookhaven เดี๋ยวไปดูข้างในเลย อัปเดตมาก็ไม่ค่อยรู้อะไร อืม ไปทางไหนนะ ที่มีไม้กวาดให้บินนะ อืม ใช่บ้านหลังนี้ เดี๋ยว ฮะ ห้าวัน ไม่เอาหรอกห้าวัน ขอไปหาบ้านก่อน เหมือนมีบ้านฮาโลวีนอัปเดตมาใหม่นะ ใช่บ้านหลังนี้ไหม เหมือนไม่ใช่เลย ขอดูก่อนนะว่าใช่ไหม เฮ้ยใคร ไม่รู้แค่ขอดู ขอดูก่อนว่ามีบ้านไหมไม่ได้เล่นนานก็จำไม่ได้ เดี๋ยวขอลองเสร็จรถดูก่อน เสร็จ จุ๊บ อ้าวแบบนี้นี่ เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ โอ้ย นี่ภาษาอะไร ดุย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  โอ้โห เดี๋ยวขอดูรถที่อัปเดตมาใหม่ก่อน โอ้ มีแค่หนึ่งคัน มันมีบ้านที่อัปเดตใหม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอหาก่อน หา หา อืม ไม่มีบ้านใหม่อัปเดตมาเลยอ้อมีคนแอดเพื่อนมา มีบ้านอัปเดตไหมไหมนะ หาลองหาดูก่อน หา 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 อืม ก็จะไม่ปลดล็อก อี พี ละ เหมือนมีอัปเดตใหม่แล้วมีรถใหม่ด้วย ถ้าอัปเดตใหม่มีรถใหม่ก็ต้องมีไม่ใช่หรอ ทำไมมีแค่หนึ่งคัน ไม่เหมือนในในคลิปเลย ไม่เหมือนในคลิปที่ดูใน YouTube ช่องอื่นนะ อืม งั้นเสร็จรถแบบนี้ก็ได้ เอ้า โอเค อันนี้พิมพ์ว่าอะไร ฮะ เดี๋ยวนะ อืม คนนี้บอกว่าให้เป็นอวตาร เปลี่ยน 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 อืม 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 เปลี่ยนใบหน้า อ๋อ เปลี่ยนใบหน้า ใบหน้าอยู่ตรงไหน อยู่ไหน อยู่ไหน เนี่ย อืมเอาแบบไหนดี เอาแบบไหนดี เปลี่ยนผมด้วย เอาผมทรงอะไร ดีนะ หาก่อน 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 แบบนี้ดีไหม รู้สึกไม่ค่อยดี อันนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้ อันนี้ ไม่ได้ อันนี้ ไม่ค่อยได้ อันนี้ก็ได้ จึ๊บ จึ๊บ ค่อยๆไป มันช้ามาก อืม ค่อยๆขึ้นไป ขึ้น เย่เอา เย่แค่ขึ้นไม่ได้ งั้นตอนเอาใหม่ เอาใหม่ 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 เอาไปเร็วๆขึ้น เย่ได้แล้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเบลดโอ้ย ทำไมไม่เบลด โอเค ขับเองก้อนเบรกเดน เมื่อยมือไปหมดแล้ว โอ้ยเมื่อยมือ เหมือนตรงนี้จะได้นะ รถเอารถไปขับในน้ำ ฮีฮี ฮีฮี แบบนี้ดีเลย ขับในน้ำ ขับในน้ำแทนเรือ อ่า โอ้ยรอด้วย รอด้วยรอด้วย ใช่ ก็ทำตามนี้ หาเรือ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  นี่ไง เรือ อืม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  อืม อะไรนะ อืม เดี๋ยวนะ อะไรนะ โอเค โอเค มี มีใครอ่านภาษาออกไหมเอ้า เอ้า อ๋อ ต้องออกไปแมปอื่น โอเค คนนี้เล่นแมปในที่นายไนท์อินเดอะฟอเรสต์ โอ้ เพื่อน เพื่อน เป็นผู้เล่นใหม่ ที่เข้ามาเลย เดี๋ยว จึ๊บ นี่ นี่ โอ้โห เมื่อคืนก็มาอัปเดต ทำอีเวนต์ก็ไม่เป็นเลย เพราะว่าเมื่อคืนมาอัปเดต คืออีเวนต์คือไม้กับเหล็ก ใหญ่มากเลย ได้ ไม้กับเหล็กอันใหญ่คือ ได้ห้าสิบเลย อีเวนต์ทำแบบไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ อืม โอเค ตอนนี้ก็ตัดไม้อยู่ ตัดไม้ให้หมดนี่เลยนะ ก็ขยาย โอ้ ขยาย ต้นไม้มาครับแผนที่ อันนี้ไม่ใช่ ก็คือที่เล่นคือไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะ แค่สร้างสร้างบัญชีใหม่แล้วเลยได้เล่น อืม แต่อยู่ อยู่ให้ได้วันที่สูงที่สุดเลย สูงที่สุดวันไหน ก็ได้ จะสูงเท่าไหร่ก็ได้ โอ้ เดี๋ยวตรงนั้นมีอยู่อีกเหรอ ก็แปลกอยู่นะ เพราะว่าอัป อัปเดตไปแล้ว ยังอยู่อีก หมดเทศกาลฮาโลวีนในแค่เก้าคืนแล้วนะ ทำไมถึงยังอยู่ เฮ้ย แปลกแปลก แปลกแปลกไง งั้นเอาปืนไว้ก่อน โอเค คือเมื่อกี้ตายไปทั้งสามคนทั้งทีมเลย ต้องมาเริ่มใหม่ โอเค เดี๋ยวจะตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ คือเมื่อกี้ไปไปช่วยเด็กแล้วโดนหมาป่ากัดกัดหมด ไม่มีอุปกรณ์เหมือนก็คือไม่มีปืนด้วย ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย โดนหมาป่ากัดตายเลย มีเพื่อนมาช่วยแค่ไม่มีแบนนี้ ไม่มีแบนนี้เลย นี่แบบนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ โอเค ก็ได้ โอเค จำบทคลิปนี้ได้ไหม จำได้ใช่ไหม ก็คือ คนที่เคยดูนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูไปดูได้ เป็นหน้าบทคลิปความลับใน Roblox อันนี้ความลับที่ทำคือ ทำทำผิดเพราะว่า ยังยังไม่มี ยังไม่มีเบ็ด ยังไม่มีเบ็ดนะ เลยต้อง เลยทำทำยังไม่ถูก เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนี้ใหม่นะ คลิปที่เป็นความลับ นี่แบบนี้เลย ตอนที่ทำมาก็ทำในแอป ตอนที่ทำบทคือทำในแอป Canva ทำบทแบบนี้ เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ถ่ายมา ไม่ใช่บทอะไรหรอก นี่ นี่คือคลิป อะไรจำได้ไหม เป็นคลิป ก็ใช้ ไอ ดี นี้เหมือนกัน อันนี้ไอ ไอ ดี นี้เล่นได้จริง แค่ ไอ ดี นี้เป็นแค่ วิดีโอ <laughs> เป็นวิดีโอความลับนะ ไม่ว่ามีเสียงไหม ไม่รู้ว่าทำไมถึงตัวนี้เป็นแบบนี้ ที่เห็นอยู่เลย คือทุกอย่างมันค้าน ขึ้นทำไมมันขึ้นแบบนั้นก็ไม่รู้นะ โอเคอันนี้พอนะ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม ภาพไม่ค่อยดี ถ่ายมาแบบไหนก็ไม่รู้ ใช่ นี่คือภาพ อันนี้เป็นเป็นวิดีโอที่อัดไว้ ตอนเล่น Steal Brainrot น่ามาทับกันเลย <laughs> นี่ ใช้ได้สอนหน้าจอ อันนี้เล่นปลอมอันนี้เล่นจริง มีใครจะแยกออกไหม เห็นไหมเห็นไหม มีอีกเหรอ อ๋อ เดี๋ยวจะตอนนี้ คลิปจบเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย